สวัสดีค่ะ เริ่มวันใหม่หลังจากสงกรานต์วันนี้ กินด้วยเมนูข้าวซอยอาหารเหนือหลังจากสงกรานต์ หยุดไปหลายมื้อกลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ กินข้าวซอยอาหารเหนือค่ะ สมัยก่อนนี่เวลามีงานกาชาดที่กรุงเทพ เขาจะเขาจะเปิดเป็นโซนตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีสามศูนย์จำได้ สมัยก่อนเนี่ยงานกาชาดจะไปจัดที่สวนอัมพร จัดทุกปี แล้วเราก็นั่งรถเมล์ไปเที่ยว เขาจะมีโซนแต่ละภาคมีภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็มีภาคกลาง ภาคใต้ เขาจะมีการแสดงสมัยก่อนเขาจะทำเป็นบ้าน เป็นบ้านที่มุงหลังคาด้วยด้วยหญ้าคา งานกาชาดสมัยก่อนเนี่ย เขาจะจัดแต่ละภาคเนี่ย เหมือนจริงเลยค่ะ ทุกวันนี้งานกาชาดส่วนมากจะเป็นการขายของ เขาจะมีโซนแสดงพวกศิลปะแต่ละภาคสมัยก่อนเนี่ยชอบไปเที่ยวที่สวนอัมพร แต่ก่อนรถมันไม่เยอะเนาะ เวลาเราไปอย่างเงี้ย ก็สะดวก ไม่เหมือนทุกวันนี้คนก็ไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้ แล้วเราก็ไปกินพวกอาหารเหนือ อาหารใต้พวกเนี้ยอร่อยสมัยก่อนนี่คนมันไม่เยอะ สนุกกว่าทุกวันนี้ค่ะทุกวันนี้ไปรถก็ เข้าลำบากเดินก็ไกลมันไม่เหมือนสมัยก่อน แล้วเขาก็จะมีการแสดงแต่ละภาค ภาคเหนือก็จะมีลำ หรือว่าฟ้อนลำภาคใต้ก็จะมีการเล่นโนราแสดงโนรา ลำโนรา สมัยก่อนนี่ไปทุกปีทุกปี ไปกินไปเดินกินอาหารเหนืออาหารใต้อาหารอีสาน มันไม่ มันไม่ลำบากเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ รถก็ลำบาก ทุกวันนี้งานเกษตรไปจัดที่มหาลัยเกษตร เดี๋ยวนี้งาน พวกงานกาชาดงานเกษตรอะไรพวกนี้ ไปไม่ไหวค่ะคนมันเยอะ ไม่เหมือนแต่ก่อนสูตรของเหนือแท้ๆคนเหนือนี่เขาทำ เวลาเขาจะมาเปิดร้าน เราไปเที่ยวเราได้กินของเหนือแท้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ ข้างหลังบ้านนี้มันจะเป็นกรมพาณิชย์มันจะอยู่ตรงข้ามกับศาลอาญา แต่ก่อนนี้มันจะมี สินค้าส่งออกเวลาเขาจะส่งออกเนี่ยเขาจะเอามาเปิดวางให้คนไทยเนี่ยไปจับจ่าย เขาจะมี ของที่จะส่งออกเขาจะเอามาวางขาย แล้วเราก็จะไปซื้อพวกเสื้อผ้า ทุกอย่างนะคะเป็นเกรดดีหมดนะเป็นสินค้าที่เขาจะส่งออกไปต่างประเทศแต่ว่าเขาให้คนไทยเนี่ย ไปซื้อไปจับจ่ายในราคาถูก อยู่กรมพาณิชย์เนี่ยแต่ก่อนนี้มันเป็นสถานที่กว้างมาก แล้วเขาจะจัดมันจะมีของทุกทุกภาคเหมือนกันนะเหมือนกับงานกาชาดนะคะ แต่กรมพาณิชย์นี่มันจะเป็นสินค้าส่งออก เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปอยู่นู่นเมืองทอง ตั้งแต่มีเมืองทองน่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนานๆจะมีทีค่ะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นของกินเสื้อผ้านี่จะมีน้อย เสื้อผ้าก็ของเกรดดีแล้วก็ถูกด้วย จากราคา สามพัน สี่พัน ในตัวหนึ่งอ่ะห้าหกร้อยอ่ะ เฉพาะคนไทยซื้อนะถ้าส่งออกในตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆค่ะ แล้วได้ได้ของดีด้วย อันนี้เอามาเล่าให้ฟัง สมัยก่อนตั้งแต่ปีสามศูนย์ พอหลังจากเขาย้ายไปเมืองทองแล้วก็ตรงนี้จะเงียบแล้วกรมพาณิชย์เนี่ย ข้างหลังอะ ตรงข้ามกับศาลอาญาน่ะใครเผินใคร เคยผ่านรัชดานี่จะเห็นค่ะ เดี๋ยวนี้มันมีร้านค้าเยอะ แต่ว่า มัน มันไม่มีพื้นที่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนพื้นที่มันกว้าง มีที่จอดรถไปก็สะดวกค่ะ เดินไปก็ถึงค่ะอยู่หลังบ้านบางทีก็นั่งมอไซค์บางทีก็ เด็กเขาขับรถพาไป ถ้าอยากได้ ของดีราคาถูกก็ตรงนี้นะคะกรมพาณิชย์นานๆเขาจะเปิดทีเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน อันนี้กินอาหารเหนือเลยมาเล่าให้ฟังค่ะเกี่ยวกับงานกาชาดหรือว่าสินค้าส่งออก จบคลิปแค่นี้ละค่ะมาวิวให้ดูเฉยๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ